เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม Fresh จากบริษัท The Excellence ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Music Festival ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ พุ่งใต้เฟสครั้งที่ สาม ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ จากงานเฉียงเหนือที่ขอนแก่น และงานแฝดที่เขาใหญ่ ผู้จัดงานไว้วางใจในคุณภาพและประสิทธิภาพของกล้องแบรนด์ VIGI จึงให้เรามาทำงานในครั้งนี้ มันมีความท้าทายที่มากขึ้น เนื่องจากจำนวนกล้องที่เยอะขึ้น สเกลงานที่ใหญ่ขึ้น และมีการเดินสายที่ไกลขึ้นครับทำให้ผมนะครับตัดสินใจเลือกสวิตช์ของโอมาดะซึ่งสวิตช์ของโอมาดะนะครับสามารถเดินสายได้ถึงระยะ สองร้อยห้าสิบ เมตร โดยที่สัญญาณก็ไม่ drop ครับ
ผมเบนซ์นะครับวรพลพวงเกาะนะครับ Technical Support Engineer ของทาง TP-Link นะครับอุปกรณ์ที่กล้องวงจรปิดนะครับที่เราเอามาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็น รุ่น ซี สามสี่ศูนย์ ซึ่งตัวกล้อง ซี สามสี่ศูนย์ นี้นะครับจะเป็นกล้อง outdoor มีความละเอียดภาพอยู่ที่ สี่ ล้านพิกเซล มีมาตรฐานการน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด เชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าเราสามารถใช้งานภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งตัว ซี สามสี่ศูนย์ นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของซีรีส์ที่เป็น Easy Cam ซึ่งจะมาพร้อมกับ Smart เอ ไอ ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแยกบุคคลนะครับแยกยานพาหนะนะครับการตรวจจับการข้ามเส้น หรือไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับการบุกรุกพื้นที่ ซี สามสี่ศูนย์ นี้นะครับวัสดุของเขาก็จะเป็นในส่วนของพลาสติก แต่ก็ยังมีมาตรฐานการน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับนั่นแสดงว่าเราสามารถใช้งานภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน
ส่วนกล้องอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เรายังใช้ในงานนี้ก็คือเป็น VIGI ซี ห้าสี่ศูนย์ เอส สำหรับฟังก์ชัน People Counting ติดตั้งตรงด่านทางเข้าออกฝั่งนู้นนะครับเพื่อสามารถดูบุคคลเข้าและออกได้อย่างเรียลไทม์เช่นเดิมครับสำหรับงานหน้านะครับไปจัดที่จังหวัดไหนเดี๋ยวตามมาดูกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานคอนเสิร์ตริมทะเลที่โคตรเจ๋ง ตอนนี้เราอยู่ในงานนั่งเลสี่ที่ชะอำไปไปดู งานนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ริมทะเล ซึ่งผมได้รับมอบหมายให้มาดูแลความปลอดภัยภายในงาน ด้านกล้องวงจรปิดอีกเช่นเคยครับ ส่วนตอนนี้คอนเสิร์ตใกล้เริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปเช็คระบบ setup ก่อนนะครับสำหรับงานหน้าผมและกล้อง VIGI จะไปดูแลความปลอดภัยงานที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ พบกล้อง VIGI ที่ไหน ปลอดภัยแน่นอน เชื่อเฟรส